คัน Firefox มาหรือยังครับ คัน Firefox อะครับ คัน Firefox อะที่ผมเอาไปจมปากกดอะครับ นี่ครับ หน้าฝายหลังฝายนะครับ หิมต่อฟังนี่เหมาะขนาดเล่นปากกดครับ หน้าหน้าที่เอาไปนี่ติดใจเลยครับ มาถามนะครับว่ามีคันเบสกออยู่อะผมมีหลอกเบสอะอืมนี่เลยจัดมาให้เลยครับ Firefox เบสก็มีนะครับอ่าเป็นด้ามโฟม คือปากกดเนี่ยเวลาจอมมันจะเหม็นเนาะเหม็นติดมือเนาะครับ ก็เลยต้องเป็นด้ามโฟม ดูแลรักษาง่ายหน่อย Firefox เป็นคันท่อนเดียวนะครับ เป็นคันท่อนเดียว เป็นระยะแบบพิเศษเลยนะครับ มันเป็นห้าหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ จะสั้นกว่าหกไปสักนิดหนึ่งนะครับ บางคนบอกต้องการยาวไง แล้วเวทเปิดเป็นเวทหกสิบหกนะครับ หน้าที่เล่นปรากฏชอบชอบ Firefox เติมมาให้แล้วนะครับ Firefox อันนี้เป็นสปินนิ่ง Firefox นี่เป็นค่ายของวีว่าครับ สวยสวยเหนียว เป็นคันท่อนเดียว เบสก็มาแล้วนะครับเนาะ เอามาให้ละ เอามาแล้วก็ต้องจัดกันเลยนะครับ Firefox เบสก็มาแล้วนะครับ ตีเหยื่อปลอมก็ได้ครับ เวทหกสิบหกป่าช่อนนี่สบายๆเลย แต่ทีมงานป่ากดเป็นชอบขนาดครับผม อ่า มาแล้วนะครับ Firefox